สวัสดีครับสำหรับวันที่3นะครับมกราคม 2557 นะครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะอากาศกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ภาพแรกนะครับภาพนี้เป็นภาพอินฟราเรดนะครับเป็นภาพดาวเทียมอินฟราเรดที่เราเห็นนี่นะครับ ลักษณะของกลุ่มเมฆ จากแนวของร่องมรสุมด้านล่างๆนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่เป็นน่าเป็นห่วงสำหรับประเทศไทยนะครับประเทศไทยก็อากาศก็ยังจมตัวอยู่เพราะยังคงมีมวลอากาศเย็นเก่าเนี่ยยังทำให้ลักษณะอากาศ ไม่มีลักษณะของฝนเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงนี้นะครับแต่ต่อไปไม่แน่นะครับ ต่อไปลักษณะของเส้นความกดอากาศเท่านะครับคือเส้น 1020 เนี่ยก็หนีขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ที่มีให้เหลือคือเส้น 1012 ยังคงอยู่ทางใต้ๆแสดงว่าความเย็นๆยังคงปกคลุมอยู่แต่ว่าไม่ถึงกับหนาวนะครับ มาดูอุณหภูมิอากาศนะครับอุณหภูมิอากาศตอนนี้ประเทศลาวนี่ก็ไม่เย็นนะฮะไปเย็นแถวเวียดนามตอนบนแล้วก็จีนตอนใต้นะครับที่เราเห็นจากสีตรงนี้ได้นะครับ ลมนะครับที่ระดับ600 เมตรก็จะเห็นว่าลมที่ระดับนี้เริ่มไม่แน่ทิศนะครับแปรปรวนเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นอ่อนลงนะฮะทำให้ความเร็วลมก็ลดลงด้วยนะฮะของลมเนี่ยลดลงนะฮะแล้วก็ลมเริ่มไม่แน่ทิศนะครับโดยเฉพาะด้านบนนี่ไม่เห็นลักษณะลมตะวันออกเฉียงเหนือโดยชัดเจนในที่ระดับนี้ นะครับแต่ทางตอนใต้ๆก็เป็นลมตะวันออกซึ่งก็ไม่แรงนะครับแต่แหลมยวนที่เราเห็นว่ามีลมแรงๆตอนนี้ก็สีแดงๆเนี่ยก็เริ่มอ่อนลงไปเป็นสีออกส้มๆนะครับ อันนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งก็ไม่มีผลอะไรกับบ้านเรานะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่เป็นอะไรที่แน่นอนนะครับหมายความว่ายังไม่มีการพัฒนาตัว ต่อไปมาดูการเปรียบเทียบระหว่าง ความกดอากาศแล้วก็ลักษณะของอุณหภูมิอากาศเห็นว่าเส้น 1020 ถอยออกไป ยังคงมีเส้น 1012 นะครับให้เราเห็นอยู่อุณหภูมิอากาศก็อุ่นขึ้นนะครับสีเขียวๆนี่ก็10เป็นประมาณ19นะครับ15ถึง20นะเขียวๆนะครับ ก็คือยังจัดว่าเย็นๆอยู่ในช่วงเช้าอันนี้คือ7 โมงเช้านะครับแต่เวลาทุ่มหนึ่งก็อุ่นนะเพราะว่าโลกมีการแผ่รังสีคลื่นยาวนะฮะการสะท้อนกลับออกมาผสมผสานก็ทำให้อุณหภูมินี้อุ่นขึ้นอยู่ในเกณฑ์27 องศาเซลเซียส 30 องศาเซลเซียสได้นะครับแต่ตอนบนๆก็ยังขอบๆยังเย็น แล้วก็ประกอบกับเป็นพื้นที่สูงก็ทำให้อากาศยังคงเย็นได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นพื้นที่ราบนี่ก็จะร้อนละจะอุ่นๆเริ่มร้อนนะครับ ทีนี้มาดูลมนะครับเปรียบเทียบระหว่างความกดอากาศและลมจะเห็นว่าลมเริ่มไปชี้นู่นชี้นี่นะครับนี่ที่ระดับ 1,500 เมตร ซึ่งระดับนี้ไม่มี friction หรือไม่มีแรงเสียดทานจากภูเขาต้นไม้มันน่าจะแบบวิ่งตรงได้ง่ายแต่ว่ากลับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยนั่นแสดงว่าลมมันอ่อนมากนะครับไม่แน่ทิศเท่าไหร่นะครับ พอทุ่มหนึ่งนี่เริ่มจัดกระบวนท่าได้ถ้าเป็นลมตะวันเฉียงเหนือชัดขึ้นนิดนึงนะฮะแต่ว่ากำลังลมนี่อ่อนมากนะครับอยู่ในเกณฑ์9 นอตนะครับนะฮะประมาณ18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะฮะ นะฮะอันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ลมตะวันออกเฉียงเหนือค่อนไปทางตะวันออกเพราะว่ามีความแปรปรวนของความกดอากาศซึ่งมีกำลังอ่อนนะครับ มาดูคลื่นลมนะครับซ้ายมือเป็นลมที่ระดับ10 เมตรนะครับลมที่พัดปกคลุมก็อยู่ระดับ18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรเท่านี้เท่านั้นนะฮะ คลื่นก็จะอ่อนไปเลยเห็นไหมครับคลื่นสีน้ำเงินนี่คือ50 เซนตรงนี้ก็ประมาณ1 เมตรนะครับอันนี้ก็เมตรครึ่งตรงนี้ก็เคยแรงๆ 5-6 เมตรตอนนี้ก็หายหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานที่ส่งมาจากลมแล้วก็ส่งไปถึงผิวหน้าน้ำนี่ก็น้อยลงอันนี้ตอน 7 โมงเช้าวันนี้นะครับ พอดูตอนทุ่มหนึ่งนะฮะทุ่มหนึ่งก็แรงขึ้นมานิดนึงลมแรงแต่ว่าคลื่นก็ไม่แรงแต่ว่าในอ่าวไทยเนี่ย คลื่นมีความสูงคลื่นนี่ลดลงไปเลยนะฮะหมายความว่าคลื่นน้อยมากนะครับ พอตอน วันที่ 4 7 โมงเช้าก็ทะเลมีคลื่นเล็กน้อยนะครับ มาดูการพยากรณ์ลักษณะของอากาศนะครับโดยเฉพาะความกดอากาศแล้วก็ความเร็วลมที่ระดับ 1,500 เมตรนะครับ จาก ECMWF วันที่ 3 ทุ่มหนึ่งนะฮะก็คือคืนนี้ทุ่มหนึ่งจะเห็นว่าเส้น 1,015 อยู่ตรงนี้ 1,020 อยู่ตรงนี้ก็จากบ้านเราไปทำให้อุณหภูมิอุ่นขึ้นนะฮะ ถ้าดูวันที่ 14 ก็จะเห็นว่าไม่ได้เพิ่มอะไรมากนะครับหมายความว่าไม่ได้มีความเย็นลงมานะครับมีแต่ถอยออกไปนะครับ พอวันที่ 6 นี่ก็ ถอยออกไปมากเลยนะครับซึ่งในช่วงนี้อาจจะมีฝนได้ถ้าอากาศมีความชื้นเพียงพอแต่ว่าถ้าอากาศแห้งมันก็ไม่มีฝนนะครับ ต่อมาวันที่ 7 เนี่ยก็ยังไม่มีลักษณะมวลอากาศเย็นไหลลงมานะครับวันที่ 8 ก็ยังไม่มีนะพอวันที่ 9 เริ่มมานะครับเส้น 1,015 เข้ามาตรงนี้เส้น 1,020 เข้ามาเนี่ยมีมวลอากาศเย็นกระแทกเข้ามานะครับ พอวันที่ 10 เนี่ยเริ่มมาลงมานิดนึงนะฮะวันที่ 10 นะฮะ วันที่ 10ปุ๊บ พอวันที่ 11 ก็เข้ามาประชิดมากขึ้นแต่ว่าเส้น 1,020 เนี่ยก็ห่างแสดงว่าไม่ชันคือห่างระหว่าง2เส้นเรียกว่า gradient นะครับ ไม่ชันมากนะฮะก็ลมพัดเฉยๆมาเส้น 1,015 อยู่ตรงนี้ 1,020 ตรงนี้ ครับภาพสุดท้ายนะครับก็คือภาพนี้ 1,020 ก็ยังถอยออกไปอีก 1,015 ก็อยู่เพราะฉะนั้นอากาศที่จะเย็นๆได้ก็เฉพาะภาคเหนือนะครับแล้วก็ภาคอีสานตอนบนๆนะนอกนั้นก็จะอุ่นขึ้นอุณหภูมิจะสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะการสรุปลักษณะอากาศช่วง ที่ผ่านมานะครับแล้วก็พยากรณ์ไปข้างหน้าด้วยดังนั้นลักษณะของอากาศในช่วงนี้ซึ่งเป็นฤดูหนาวเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่หนาวน้อยคือหนาวจัดๆเนี่ยหรือหนาวมากเนี่ย ได้ผ่านพ้นเราไปแล้วนะครับดังนี้ก็เก็บเกี่ยวความหนาวเย็นเอาไว้ในอดีตนะปัจจุบันนี้ก็มาดำเนินชีวิตกันอย่างปกติแล้วก็เราระมัดระวังมากขึ้นเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่อาจจะมีภัยพิบัตินะครับดังนั้นเราก็ไม่ต้องตื่นเต้นตื่นตระหนกนะมารับรู้ข่าวสารกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาทะเลนะครับขอบคุณมากครับ